ผมมาอยู่ที่กลุ่มเครื่องจักสานแล้วนะครับ เขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วครับ หลังจาก ล็อกแรกล็อกหนึ่งมา ก็จะ ให้ลูกค้าหาง่ายก็อยู่รวมกันเลยของแต่ละชิ้นเดี๋ยวนะครับ ผมจะให้ดู โรงเกลือทั้งสอง ฝั่งนะครับ อันนี้เป็นถนนใหญ่ไปตาพระยาครับ เขาก็จะมีทั้งสองฝั่งถนน คนก็มาเลือกซื้อของตรงนี้เป็นโซนรองเท้าแล้วครับ โซนรองเท้า ก็ รองเท้ากับเครื่องจักสานนี้อยู่ใกล้กันพอสมควร สำหรับแม่ค้าหาบเร่แผงลอยที่นี่จะมีแต่ชาวกัมพูชาเป็นส่วนมากนะครับ เพราะว่า จะด้วยอนุรักษ์นิยมหรือเรื่องของภาษาก็จะอุดหนุนกันเองมากกว่า ยังดีนะครับ ตลาดโรงเกลือนี่ยัง แม่ค้าคนไทยก็ยังขายของได้อยู่ ตลาดด้านอื่นนี้คนไทยอยู่ไม่ได้ครับ ทีแรกผมก็งงว่าทำไมมัน ไม่มีแม่ค้าคนไทย ก็เพราะเขาไม่ซื้อของคนไทยกินประมาณนั้น อีหยังก่อ <laughs> เด็กคอมเมนต์แซว อันนี้เป็น ผ้าปูที่นอนผ้าม่าน ก็เป็นมือสองนั่นแหละครับแล้วก็มีที่ตัดแต่ง ตัดชิ้นเย็บ เป็นผ้าม่าน อันนี้หมวก ข้างล่าง เป็นผ้าม่าน เดี๋ยวผมจะให้ดูอีก อันนี้กลุ่มอีกด้านซอยหนึ่งรองเท้าครับ เนี่ยครับเขาก็จะขี่รถอย่างนี้หาซื้อของนะ ครับที่เช่าอันนี้กลุ่มนี้เสื้อผ้าใหม่ กลุ่มนี้ก็เสื้อผ้าใหม่ เพราะแรงงานเขาอาจจะถูกเขาก็ขายได้ถูก ก็ขายส่งอันนี้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า ครับ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าหมด อันนี้ก็ของเล่น ซอยนี้ผ้าม่านทั้งซอยครับ ผมก็อาจจะไม่เดินแทรกเข้าไปเพราะว่า200กว่าเมตร นี่ครับเขาจะมีบอกผ้าม่านผ้านวมเครื่องสำอางชุดนอน เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็แต่ละอยู่ในล็อกนี้มีอะไรบ้าง
ให้ลูกจัดก่อนก็ได้ มา
กลุ่มนี้เขาก็เวลาเขามาหาเขาก็จะอยู่ เขาก็จะดู เขาก็มีถามขายบุหรี่ บุหรี่ที่นี่ก็บุหรี่มีภาษีแล้ว ดูเสื้อผ้าร้านนี้ ออกลายสีจับไม่เหมือนที่อื่น <laughs> ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ นะ กลุ่มมุมนี้เป็นเครื่องนุ่มห่ม ก็เป็นส่วนใหญ่ ดูล็อก จะมีแต่ละล็อกล็อกนี้ก็200 เมตร ก็เป็นแผงนั่นแหละครับแต่เขาเป็นโดมมีหลังคา เป็นล็อกไข่ล็อกมันเหมือน ตลาดทั่วไป แต่มันใหญ่มากนะอันนี้ผมยังอยู่ที่ตลาดที่หนึ่งกัน กลุ่มนี้จะมีเป็นรองเท้านะครับ นี่จะเป็นเสื้อผ้ายีน ยีนแบรนด์ยีนไม่แบรนด์ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะพาลัดไปตลาดที่สองทั้งหมดมันมี5ตลาด นี่ก็เสื้อผ้า ตัว50 บาท ยีนส์ นี่ขายยีนอย่างเดียวเลยครับมีทุกแนว น่าจะมีทั้งใหม่ทั้งเก่า นะฮะ เกี่ยวกับอุปกรณ์คล้ายๆอุปกรณ์ทหาร ดูกางเกง35 บาท ก็เป็นราคาส่งไปแล้ว อันนี้ผมดูล็อกนี้บ้าง แล้วก็เสื้อผ้า ก็เหมือนตลาดโบเบตลาดประตูน้ำบ้านเรานั่นแหละครับ สินค้าเพียงแต่ว่ามันมีของมือสองเยอะ ของบริจาคมา ซะส่วนใหญ่ ของใหม่ก็มีครับ ของก็จะขายคละกันไป อันนี้ไก่ตรุษจีนแล้วชุดกี่เพ้าออกเยอะ เสื้อผ้า อันนี้ตลาดที่สองครับ ล็อกแรก ทองชุบ อันนี้ก็ชุดทหาร นี่ก็กระเป๋า กระเป๋านี่คือ กระเป๋ามือสองครับแต่ผมดูไม่เป็น นี่ชุดทหาร ที่เดินอยู่นี่เป็นตลาดสินค้าคะนะครับ ไม่ได้แยกโซนเหมือนกลุ่มแรก นะครับ เป็นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่ อันนี้เป็นส่วนของตลาดที่สองครับที่เห็นโล่งๆข้างหน้านั้นเป็นตลาดที่สามมี5ตลาด บางครั้งการเดินทางมา ค่าน้ำมันรถไปกลับ500โลสำหรับกรุงเทพนี่ก็ เป็นพันแล้วครับถ้าเอาน้อยมันก็ไม่คุ้มครับ ถ้าเอาเยอะก็ คุ้มแต่ก็มีของบางอย่างมันเหมือนกับ เสียภาษีหนีภาษีอะไรอย่างเงี้ยเจอด่านบางทีก็โดนปรับก็ไม่คุ้มเหมือนกัน เขาก็เลยส่งประเภทเคอรี่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ ส่งเคอรี่เยอะ เนี่ยผมก็มาอีกตลาด อันนั้นจะเป็นตลาดที่3เป็นตลาดที่3ครับตลาดนี้ ก็มีเหมือนกันมีรถให้เช่าราคาเดียวกันทำเหมือนกันหมด เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าตลาดที่3คลิปต่อไปครับ